เวลาได้ครับ
โอเคเริ่มเหรอได้ไหม ฮัลโหลได้ไหมฮัลโหลโอเคอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะ
สวัสดีต้อนรับวันหกหก Day ครับ
อ่ะอ่ะพูดถึงงานวันนี้ก่อนเลยค่ะจัดยิ่งใหญ่มาก
ครับผมก็จัดที่สยามสแควร์เลยยิ่งใหญ่มากครับแล้วก็ทุกคนมาแล้วแบบเรียกว่าดู joy มากดูแบบ
เอ่อกิจกรรมแน่นๆ
แล้วคือ cast คือแต่ละคนคือเหมือนแบบเป็น cast ที่ปกติเราไม่เจอ cast นี้ในชีวิตประจำวันเงี้ยมันเลยมันเลยสนุกอะไรเงี้ยเออก็แบบ
ใช่เออ อ่า
เหมือนเต้คือเต้เคยเจอแทบทุกคนเรายกเว้นนิวคนเดียวที่ไม่เคยเจอ
อ่ารุ่นน้องด้วยรุ่นน้องด้วย
ใช่ ใช่รุ่นน้องสวนกุหลาบเพิ่งคุยกันว่าเออรุ่นน้องสวนกุหลาบอะไรเงี้ย
อ่าฮะเขาชวนเขาชวนเออเขาชวนทำ
รุ่นน้องไม่นานนะนิดเดียว
challenge กันเขาชวนทำ
นิดเดียวแต่ว่าไม่ทันกันเฉยๆในโรงเรียน
challenge อ่ะแล้ววันนี้มาค่ะยายซางมาออกงานด้วยอ่า
ใช่ออกงานกับลูกครับ
ออกงานออกงานกันทุกทีมาก
ใช่ครับเพราะแกกำลังฮอตครับ
อ่า
ก็เราหกหกด้วยก็เลยแบบได้โอกาสช็อปของให้ลูกเลยครับ
อ่าเนี่ยก็เลยต้องถามเลยค่ะเตซื้ออะไรให้ลูกคะ
เอ่อ คือผ้าอ้อมผ้าอ้อมมันไม่มีไซส์ไงก็เลยอาจจะเป็นซื้อที่ปั๊มนมนะครับ
เจ็บนมให้ใครให้ใครใช้ก่อน
คือ เรายังไม่อยากให้
ปั๊มนมตัวเองเหรอ
นมจากอุทรเนี่ยนะครับคือไม่อยากให้แกกินนมผงตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตัวนิดนึงอยากให้อยากให้กินแบบนมพ่อเพราะว่าจะได้ผูกพัน แล้วเดี๋ยวอีกสักหกเจ็ดเดือนค่อยให้กินนมผงอ่าตอนนี้ให้แบบให้ปั๊มนมพ่อไปก่อน
อ่า ก็คือยังไม่ยังแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเติบโตเต็มวัยได้ด้วยนมพ่อ
ใจกลัวเขาแบบกลัวกินนมผงแล้วเขารู้สึกว่า
เฮ้ยไปใส่เลือดไม่ได้ใส่เลือดใส่เลือดไม่ได้
เดี๋ยวพ่อเออเดี๋ยวพ่อไม่ใช่ นมพ่อไม่สำคัญ
งั้นโตขึ้นกว่านี้จะเป็นเหมือนใครอะคะ
เดี๋ยวเขาปีกกล้าขาแข็งเลยครับ
โตขึ้นกว่านี้จะเป็นเหมือนใคร
เจสันครับเขาก็ได้ได้ทั้งคู่มาครับ
อ่าแน่นอนเพราะว่าเขาไป
เป็นดรัมเมเยอร์แล้ว
อ่า
คือผมใช้เวลาประมาณอาอายุยี่สิบกว่าปีได้เป็นดรัมเมเยอร์นี่สามขวบได้เป็นดรัมเมเยอร์แล้ว
อ่า แล้วมากคือไม่ธรรมดา ควงและกระโดดคุณทำได้หรือเปล่า
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยคลิปครับมีการแบบถ่ายทอดให้เป็นเป็นรุ่นน้องดรัมเมเยอร์
อันนี้คือสอน
สอนโยนเดี๋ยวเราจะให้เปิดส่งอ่าเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูครับ
โอ้ เออมันจะพาที่เราโยนมาเลย
เป็นเป็นคาถาที่คุณยายเขาซื้อให้ เป็นคาถาไซส์ที่แบบเขาใช้ได้คนเดียวครับ
อ่าเดี๋ยวไปที่เลยวันนี้เหรอคะ
เดี๋ยวมีคลิปปล่อยคลิปครับจะลงคลิปวันนี้
อ่านี่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องเข้าไม่ต้อง drop เรียนหรือยังคะ
ไอ้ครับ
drop เรียนหรือยัง
แกแกแกไหวอยู่ครับแกไหวอยู่
แต่งานเริ่มรุมนะ
ใช่งานเริ่มรุนแต่แกยังไหวอยู่แกแบบเป็นเด็กขยันนะเป็นเด็ก extrovert ก็เลยชอบเจอสังคม
ยิ่งยิ่งวันนี้นี่คือแบบ
เห็นไหมวันนี้เห็นไหมล่าเริงมากคือ
ร้องเพลง
เป็นคนไม่ตื่นคนเอ้ยเป็นแบบเป็นหมีวานที่ไม่ตื่นคนเลย
เออทั้งร้องทั้งเต้นด้วย
ใช่ร้องเต้น entertain แฟนชานให้ป๊าป๊าครบ
ออกงานแกงปลาได้เลย
ใช่
ไม่แล้วคือแบบมาตก ไหวคนมาก
ใช่ใช่น่ารัก
อยู่ไม่ได้อากูไปด้วยคน
ใช่อะไรครับ
อยู่ไม่ได้อากู
ได้กิ่มอ่าได้กูกูซี่กูนิว แล้วก็อ่าแล้วก็กิ่มเอิร์กเพิ่มมา เพราะพี่เอสเฮียเลียมเขาอยู่ในตึกอยู่แล้วไงก็มีเจออยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วน้องเวสลี่เป็นไงบ้างคะ
เพิ่งเต้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกน่ารักมากเลย
แต่เราหัวเราะอ่ะ
แต่ว่าผมว่าคือแต่แต่ละลูกแต่ละคนจะมี character ต่างกันคือแต่ละเตยเวสลี่มีมีเขาเป็นหมาที่แบบหมาขี้เล่นอ่ะเขาจะกัดเราอ่ะแต่ว่าเป็นการแบบแบบว่าเหมือนเราอะไรเงี้ยแล้วหมาก็ เราหมามีความแบบ
เราสู้ไหม
ซนๆขี้เล่น
เราสู้ไหม
เราเราเราชอบเล่นเราชอบเล่นกับกับอะไรแบบนี้ครับเราไม่ชอบเราไม่ชอบสิ่งมีชีวิตที่เรียบร้อยเราชอบสิ่งมีชีวิตที่สู้เรา เราไปซี่ให้เราได้
ก็เลยถูกใจเลย
ผมใช้
เอออันนี้จะยอมให้ตังครบแล้ว
กลัวโดนกัด เป็นฉลาม ฉลามกวานอะไรเงี้ย
อาจจะแบบ
ขอดูสักระยะขอดูขอดูสักระยะ
อ่า
ตอนนี้ก็รู้สึกจะเป็นเพื่อนกับถ้าเพื่อนที่เจนเดียวกันจริงๆก็เป็นอ่าเป็นเบบีใช่ไหมเบบีกับคิมแวนใช่แต่ถ้าเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกันก็จะเป็นแบบเนี่ยมีมีโทมัสบ็อกใช่
ไม่โดนแกล้ง
อะไรครับ อ่าเขาเขาเขาอยู่เป็นเยซังอยู่เป็นก็คือจะรวมหัวกันแกล้งคนอื่น
แต่ว่าไม่ถือขนตายาวมากนะ เราโดนเยซังไหม ขนตานั้น
อ่าที่บ้านพ่อกับป้าเก็บเป็นคนมือเด็กแล้วครับแกจะได้ไม่ติดตาม
ไม่เคยดูแบบว่า enjoy กับหลานมันดูบ้าง
น่ารักแต่รู้สึกว่าการการมีแบบแบบเหมือนน้องๆแบบทุกคนมันแบบทำให้ทำให้เขาเรียกว่า ตึกเรามันดูคึกคักน่ารักดีอะไรเงี้ยมีแบบเหมือนเป็นแบบเป็นเด็กอนุบาลในค่ายอะไรเงี้ย
เอ่อ ตอนนี้เราเริ่มขยายอะไรยังคะขยายลิฟต์ขยายประตูอะไร
ใช่อันนี้แหละแต่ละที่ก็คือแบบหลายๆเวลาเข้าเข้าห้องอาจจะเข้ายากมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าแบบ ทุกคนตัวใหญ่หมดอะไรเงี้ยก็จะหลานแต่ละตัวก็จะมีแบบปัญหาเหมือนกันบางตัวขาสั้นวิ่งไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยคือแต่เราจะมีปัญหาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางตัวก็คืออย่างไซส์ตัวใหญ่เข้าประตูไม่ค่อยได้
แต่ว่าเป็นพี่ใหญ่ไงพูดได้แล้วอะไรได้แล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ ยินดีด้วยกับอ่าแบรนด์แอมของ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเว่ค่ะเป็นยังไงบ้าง
หมาดๆเลยครับตอนนี้เดี๋ยวรอแห้งก่อนเดี๋ยวเพิ่งได้หมาดๆครับก็ดีใจครับก็ทำงานกับโลเว่มาปีปีที่เข้าปีที่สองแล้วปีแรกก็เป็นแบบ Friends of House ครับแล้วก็ได้ได้เพิ่งได้รับเกียรติอัพอัปเกรดฐานะเป็น
อ่า
brand am ครับก็ขอบคุณขอบคุณแบรนด์มากคือจริงๆเรา ดีใจด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเราเราอินกับแบรนด์ด้วยอะไรเงี้ยเราแบบรู้สึกว่ายิ่งทำงานกับเขาแล้วเรายิ่งอินในความแบบคือรู้สึกว่าแนวทางของแบรนด์กับเราอ่ะเราเราเรา joy แล้วเราอยากแบบอยาก present เขาอะไรเงี้ยเออความแบบความ craft ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ความแบบเหมือนเป็นชิ้นงานศิลปะด้วยไม่ใช่แค่แฟชั่นอย่างเงี้ยเลยชอบมาก
แต่เราดูเป็นแบบ represent แบบ เออผลิตภัณฑ์ product เขาเต็มที่มาก
ชอบเราชอบเราชอบอะไรแบบสานๆถักถักงาน craft อย่างเงี้ยเราชอบอยู่แล้วไงคือใครที่แบบตามไปนะก็จะรู้ว่าแบบเหมือนไปชอบซื้อพวกนี้จากแบบจากเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ชอบซื้อแล้วนี้เป็นงานงาน craft ที่แบบพรีเมียมอะไรเงี้ยเออในแบบในรูปแบบแบรนด์ high-end อะไรก็จะแบบ
แล้วมีคนมาแซวตั้งแต่รูปวันสมุทรการที่เรานั่งหน้า ยังไงบ้างพี่เต
มีคนบอกว่าเราได้ brand am จากจากการนั่งตรงนั้นจริงๆได้มาก่อนได้เป็นได้มาก่อนแล้วแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่า
ใช่
อ่ะงั้นถ้าเราจะหลบคือตอนนั้นทุกคนเล่นสงกรานต์กันแล้วเปียกแล้วก็นึกออกว่าแบบปะแป้งอะไรเราก็เลยหาที่ปลอดภัยในการซ่อนตัวเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละน่าจะเป็นที่ที่อุ่นใจ
วันนี้ safe zone เราเลยเออมีแต่ว่ามีส่วนไหมยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ได้มีส่วนกับภาพนั้น
พื้นที่ safe zone
กับการคัดเสื้อ
โอ้นะใส่ใส่เสื้อช้างด้วยครับ เพราะว่าเราอ่ะโดนน้ำเปียกมาแล้วเสื้อช้างนั้นเป็นเสื้อช้างที่แฟนคลับซื้อให้อยู่บนรถแล้วเราอ่ะจำได้ว่าเราแบบเหมือนแบบหาของในรถเปลี่ยนก็เลยได้เจอเสื้อช้างที่อยู่ในซองคือแกะหมาดๆเลยแล้วก็แบบเออน่าจะเข้ากระเป๋าโลเว่ได้แหละก็เลยใส่เสื้อช้างกับ
อ่า เราเราเรารู้สึกว่าเราดูเป็นแบบว่าเอางานที่เป็นแบบ
กระเป๋าโลเว่เลย
local หรืออะไรพวกนี้แล้วทำให้ดูแบบอัปเกรดขึ้นหรือเปล่าเป็นเพราะเราเป็นเพราะหน้าตาเป็นเพราะแบบ
ไม่ได้น่ารักหรอกก็เราเราชอบด้วยแหละเอางี้ผมว่าเราชอบเรามั่นใจจะใส่มันก็เลย
มากหรือเปล่า อ่า ค่ะ
มาถึง Scarlet Heart บ้าง
ครับผม
เตอยู่เป็นยังไงนะคะ
ก็อ่า ช่วงนี้ก็เหมือนเว้นเว้นเว้นว่างไปวีนึงเพราะวีที่แล้วค่อนข้างแบบเหมือนอ่านบทต่อเนื่องเลยเป็นเป็นการอ่านบทสองสามวันอะไรเงี้ยก็อ่านบทจนจนจนจบแล้วครับผมอ่าร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆก็เป็นการเจอกันที่แบบเหมือนแบบคือคิวนักแสดงทุกคนยากยากมากใช่ไหมเพราะเพราะการมาเจอกันพร้อมกันทุกคนเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆคือเหมือนแบบ นั่งรวมในห้องกันทั้งหมดมันแบบมองแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ปกติเราไม่เคยเราไม่เคยมาเจอนั่งด้วยกันอยู่นานๆแบบตั้งแต่แบบเออเช้าจนถึงเย็นเลยนะอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันเลย
ว่านี่ถือเป็นวาระ วาระแห่งชาติ
เสร็จเราไปกินข้าวกันต่ออีกเลยแบบกระชับอ่า
อ่า
แต่แค่เขาเป็นองค์ชาย
ความสัมพันธ์ขององค์ชายใช่
เออ
พี่เต
เราเป็นองค์ชาย
อะไรนะครับ
พี่เตคิดว่าพี่เตคิดว่า
ไม่ไม่มีที่ไม่มีที่ติดเรา
พอเออ
เขาเรียกว่าอันนี้มันเป็นอ่าเราเราเป็นเวอร์ชันของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูเวอร์ชันอื่นมาเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากให้เริ่มใหม่เลยเพราะว่าเขาเรียกว่า โลกของของโลกสมมุติของสิ่งนี้ก็จะแตกต่างกันในแต่ละแต่ละแต่ละจักรวาลนึกออกไหมแต่ว่าเราจะเอาเขาโคเอาแบบอะไรมามา adapt อีกทีเลย
อ่า
ใช่ก็เชื่อว่านี้จะเป็น Scarlet Heart เวอร์ชันไทยที่ มีโลกมีจักรวาลของเขาในแบบของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจดูด้วยความรู้สึกใหม่เลยใช่
คิดว่าใครเนี่ยพอไปแล้วโดนสัมภาษณ์คิดว่าใครจะหลุด spoil ก่อนคนแรก
ตอนนี้กลัวตัวเองอยู่เนี่ยเห็นไหมพูด ติดกับขัดเพราะว่า พูดไปนึกไป
เออ
อะไรได้
เรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรตรงไหน
เนี่ยอย่างที่บอกไงเพราะว่าเราด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชันที่เวอร์ชันไทยแบบที่เรา
ที่ความที่ออกไปข้างนอก
ทำทำใหม่เพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะทุกอย่างอาจจะไม่ได้แบบ equivalent กันหมดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบบางอย่างที่ทำให้นึกถึง
หลอกเราอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมันมันมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เทียบเคียงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละถึงได้บอกว่าอยากให้ติดตาม
แล้วพี่เจส่วนตัวต้องไปฝึก skill อะไร
เยอะ skill องค์ชายมี ชอบหลอกอ่ะก็ฝึกก็ฝึกมีที่ที่คนเห็นแล้วก็มีขี่ม้าใช่ไหม
ยิงธนูไหม
ขี่ม้ายิงธนู
ล
ลำอะไรอ่ะ ไม่รู้ เอางี้ฝึกความเป็นราชินีอ่า
อ่า
ฝึก
เพราะว่าเราไปอยู่แล้วหรือว่าไปอยู่แล้ว
ำเป็นอยู่แล้วนะ
หัวใจเต้นแรงมากเลยนะ
อ่ะพี่เจฝากเลยดีกว่าค่ะฝาก
ครับก็อยากฝาก Scarlet Heart นะครับเพราะเต้รู้สึกว่าการที่พอทุกคนที่ที่อย่างที่เต้บอกอะพอทุกคน ได้มาเจอกันรวมกันอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบ โหแค่ประมาณบทก็รู้สึกแล้วแบบ มันน่าสนุกอะน่าเออดูเป็นแบบเป็นโปรเจกต์ที่ที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากๆเลยแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำอยากให้ออกมาดีมากๆในเวอร์ชันของพวกเรา ฝากด้วยนะครับเรื่อง Scarlet Heart เวอร์ชันไทยแลนด์ครับผมก็เชื่อว่าจะออกมาดีแน่นอน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะที่วิ่งได้
พี่เต็มเอาค่ะ
กู กูมาก
มามามา
ไม่ได้แกล้งหรอก
ไม่โหลดไม่โหลด ไม่โหลดไปกว่านี้
แล้วบอกไลฟ์ด้วย